สวัสดีค่ะ พบกันกับรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ พบกับคุณครูแสงตะวันนะคะ กับวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรานะคะ เกี่ยวกับการเปรียบเทียบลักษณะของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิต 1. สิ่งมีชีวิตต้องมีการเจริญเติบโต 2. สิ่งมีชีวิตมีการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย 3. สิ่งมีชีวิตต้องการอากาศหายใจเพื่อดำรงชีวิต 4. สิ่งมีชีวิตมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า เช่น ไก่จะส่งเสียงร้องหรือบินหนีสิ่งเร้าที่มากระตุ้น 5. สิ่งมีชีวิตต้องการอาหารและน้ำเพื่อสร้างพลังงานและการเจริญเติบโตของร่างกาย ถ้าร่างกายคนและสัตว์ได้รับอาหารและน้ำไม่เพียงพอ อาจทำให้ไม่เจริญเติบโตและตายได้ 6. สิ่งมีชีวิตมีการสืบพันธุ์เพื่อออกลูกเพิ่มจำนวนของสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน 7. สิ่งมีชีวิตมีการเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ คนและสัตว์สามารถเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวได้ ส่วนพืชมีการเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ สิ่งมีชีวิตต้องการอากาศหายใจ สิ่งมีชีวิตมีการเจริญเติบโต สิ่งมีชีวิตต้องการอาหารและน้ำ สิ่งมีชีวิตมีการขับถ่ายของเสีย สิ่งมีชีวิตมีการเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ สิ่งมีชีวิตมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า สิ่งมีชีวิตมีการสืบพันธุ์ นั่นคือลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิต